สวัสดีครับ วันนี้พามาดูลิ้นมังกรนะครับลิ้นมัง ดูดอกของลิ้นมังกร เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ถ้าปลูกใน เอาไปไว้ในห้องนอน ไม้ชนิดนี้จะคายออกซิเจนนะครับทำให้ตื่นขึ้นมา รู้สึก สดชื่นนะครับ ไม่เหมือนไม้ชนิดอื่น เป็นหนึ่งในหลายๆประเภทนะครับ ที่คายออกซิเจนในตอนกลางคืนนะครับ เหมาะมากนะครับที่จะใส่ กระถางแล้วปลูกในที่นอนนะครับ ห้องนอนนะครับ เพราะตื่นเช้าขึ้นมาจะ รู้สึกสดชื่นนะครับ นี่นะครับ ลักษณะดอก หาดูยากนะครับดอก ถ้าจัดประดับตกแต่งก็สวยงามดีนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะมีฝีมือในการตกแต่งมากกว่ากันนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับปลูก ในห้องรับแขกหรือห้องนอนนะครับ ครับดอกครับ